ผมแมงทับภู Channel นะฮะทางเราก็ จะกลับกันแล้วนะฮะ FC นะครับ ถือให้หน่อย
อ้าวตอนนี้จะไปไหน
อ๋อกำลังจะกลับนะฮะ FC นะครับเนาะ
โอ้แดดร้อนมากเลย
กลับมาจากงานแต่งเนาะ
ครับผม
นะครับเขาขึ้นรถกระบะกันนะฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็กลับไปกันก่อนหน้านี้ก็คือแม่หวานกลับแล้วเนาะ
ใช่
แต่แหละพวกเราก็ขับมอเตอร์ไซค์มากลับตามหลังเพื่อนนะครับมาทีหลังกลับตามหลังเช่นเคยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วพา FC ขับรถชมวิวไปนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่หลายคนอาจจะจำได้ใช่ไหมว่าเราเคยมาวัดนี้ใช่ไหม
วัดอะไรนะ
จำไม่ได้แต่ว่าวัดอะไรสักอย่างนี่แหละ bye bye ไปก่อนเด้อ บอก บรรดาแม่ๆนะครับเราก็จะกลับกกอกกันแล้วนะฮะนี่
รถซาเล้งรถซาเล้งนะฮะ
สวยไหมทุกคนสวยไหมมีเทวดาด้วย เทวดาเดี๋ยวท้าวเวสสุวรรณคล้ายๆเหมือนท้าวเวสสุวรรณเลย วัดภูกำพร้านี่ไงที่เรามาตอนนั้นไงเรามาทำบุญตอนนั้นไงกับลุงพลน่ะ ที่ตรงนี้แหละครับ วัดภูกำพร้านะครับ กี่นาทีที่ไม่รู้ถ่ายกี่นาที เอากี่นาทีถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว
เอากี่นาที
8
ขับรถมาอย่างนี้8 นาทีเลยเหรอ จะไม่มีสัญญาณนะผ่านเลย
ไม่เป็นไรอันนี้ถ่ายคลิป
ของผมไม่ใช่ดับไปแล้วบอก
ต้นไม้ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่FC ครับนะฮะ ทางเราก็จะกลับ ต่อกันเนาะ พักหนึ่งผมก็จะลงไลฟ์นะครับ นะก็อัปเดตให้กับให้ดูเนาะนะครับเรื่อยๆนะครับ นะฮะตอนบ่ายๆเนี่ยผมจะไปทำธุระด้วยไปส่งของด้วยอะไรด้วยนะครับ ส่งมักแงวมักไฟนะฮะมักแงวกับมักไฟ เนี่ยฮะชาวบ้านเขาก็อยู่ เป็นธรรมชาติดีนะครับทุกคนครับใครที่ทำบ้านตรงนี้เนาะผมก็กำลังจะต่อเติมบ้านนะบ้านหลังน้อยๆของผมนะครับ ขอให้มีไฟฟ้าใช้ มีไวไฟอินเทอร์เน็ตแค่นี้ก็พอใจแล้วนะฮะ ชาวบ้านที่นี่นะครับจะอยู่ท่ามกลางภูเขา พอฟื้นไปแล้วครับไปแล้ว นะฮะ แล้วหาที่โล่งๆที่จอดเนี่ยผมกลัว มันขับยากนั่งลำบาก นี่ก็จะบอก เอาแผ่นไปส่งแล้วด้วย ปุ๊บนะฮะ FC เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ฝากดูแป๊บนึง ผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเนื่องจากแบตจะหมด แล้วก็ถ้าเราขับไปต่อเนี่ยสัญญาณไม่มี สัญญาณด้านหน้านี่คือไม่มี นะครับพี่แม่พี่ภูฝากอะไรไหม
ฝากนะฝากช่องนะครับแมงทับภู Channel ครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ฮะ ฝากด้วยนะครับ FC ครับช่องกกอกสเตชันนะครับไลฟ์สดคู่กันอยู่นะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า ด้านหน้าของเราเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยมันไม่มีสัญญาณ อ้าวแม่จันหอมมา แม่จันหอมไปไหน
งานแต่งนั่นแหละ
เหรอ เอาละครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขอ จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
ต่อเลย
กลับไปถ่ายกกอก เราอย่าไปจมอยู่ที่เดิมจมอยู่ที่เดิมไม่ได้คลิปนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรา
ฮะ
กลับกกอกกัน
แล้วยัง
ไป ถ่ายแล้วไปเลย โอ้ภูเขา สวย เป็นไงความรู้สึก งานแต่งวันนี้
ก็วันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะเนาะ ก็ให้รักกันนานๆนะครับ เป็น อยู่กันด้วยยามแก่ยามเฒ่าไปเลยนะฮะ
อีกคนเป็นไฟอีกคนเป็นน้ำ ช่วยกันทำมาหากิน
ใช่
สองมือแข่งขันย่อมไปได้ดีกว่า ใช่ไหม
ได้เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
เอาแล้ว กะละมังตองแตงผมอ่ะชอบพรศักดิ์ส่องแสงอีกแล้ว ไม้พิลมพรกับมาบัดเนี่ยอยากแต่งกับเขา เหลือเกิน ก็เคยฟังอยู่เพลงนี้
ก็ป้ายเลยเนาะก็จะมีอำเภอเต่างอย 5นะครับสกล45แล้วก็เขาวงนะครับจะ10 โลนะฮะ นกด้วยสิ
ฮะ ทำไมมันบอกว่าสกล อ่ะ45 โล ทำไมมันใกล้กว่าอยู่กกอกอ่ะ มันมีทางลัดเหรอ
น่าจะเป็นทางลัดนะ พาเขาไปไหนนะคุณดัง เดินมาเลย
แกก็มาจากนานะแต่ว่า ถ่ายรูปตาแกแข็งแรงนะ กล้ามเป็นมัดๆเลย
ไล่แตงโมนะ
แตงโม มีหมักแตงโม โอ้หมักผงหมักไฟ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม channel Station ถ่ายไปเรื่อยนะครับเราก็ ถ่ายภาพบรรยากาศนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านกกอกนะครับแล้วก็ถ่าย ร้านค้ารีวิวนู่นนี่นั่นนะครับเป็นสไตล์ในรูปแบบของเรา
นกอะไรตรงตามนั่น
ฮะ
เอี้ยงเหรอ นกเอี้ยงเยอะเนาะแถวเนี้ย
นกเอี้ยง นกเอี้ยง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือนก
เป็นป่า
นกขุนทอง
ใช่ไหมคุณตามเป็นป่าเป็นเขาหมดเลย
นะ อ่าฮะ เสาไฟฟ้ามันเอียงนะต้องใช้สลิงขึงยึดไว้ อันสุฮานา มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันนั้นขับมอเตอร์ไซค์ไป มีจักรยานคนหนึ่งตะโกนเรียก อยู่ตรงนั้นเขาจับหมวกกันน็อกเด้อ ผมก็ตกใจเฮ้ยจับหมวกกันน็อกเหรอผมขับรถใส่หมวกกันน็อกอยู่ดีๆ ผมเอาหมวกกันน็อกปาทิ้งไปเลย เอาเขาบอกว่าตำรวจจับหมวกกันน็อกผมก็เอาหมวกกันน็อกปาทิ้งไปเลย ขับไปต่อสุดท้ายไปไม่รอดครับโดนจับอยู่ดี ผมก็เถียงตำรวจ คุณตำรวจผมก็ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วนี่ทำไมต้องจับผม คุณตำรวจบอกว่าก็เธอไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเอ้า มีคนบอกผมมาว่า เขาจับหมวกกันน็อกผมก็โยนหมวกกันน็อกทิ้งเลยครับเพราะว่าหมวกกันน็อกเป็นผู้ร้าย อ๋อไม่ใช่เองเข้าใจผิดแล้ว ใครไม่ใส่หมวกกันน็อกต่างหากเราจับเลยทันทีเรียบร้อยเลย นะฮะเรื่องราวเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ ผมไปจำเข้ามา <laughs> 8 นาทีแล้ว
8 นาทีเหรอลงได้เลย
อ่ะ
นะฮะ